หยุดการปรุงแต่ง การปรุงแต่งเป็นมูลเหตุแห่งความทุกข์ เมื่อเราผัสสะโดยอายตนะทั้งหก คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แล้วเราปล่อยไหลให้จิตปรุงแต่งต่อเนื่อง จนเกิดเป็นความรัก ความชอบ ความไม่ชอบ การตัดสิน การประเมินค่า การให้ราคา จึงทำให้เกิดเป็นที่มาของตัวกู ของกู เพราะฉะนั้น วิธีการดับทุกข์ชั่วคราว ก็คือ เมื่อเราเห็นความคิดผุดขึ้น ให้เรารีบทิ้งความคิดนั้นทันที แล้วเราเอาจิตมาอยู่ที่กาย เช่น อยู่กับลมหายใจ หรือการรู้อิริยาบถของกาย การปรุงแต่งต่อเนื่องจะหยุดลง ความยึดมั่น การประเมินตัดสิน ให้ค่าราคาอะไร จะหายไปทันที เป็นการหยุดความทุกข์ได้ชั่วคราว และหากเราทำได้ต่อเนื่องบ่อยๆ ความเป็นตัวกู ของกู จะจางคลาย ด้วยการทิ้งความคิด ทิ้งจิตปรุงแต่ง ด้วยการกระทำเพียงแค่ว่า เห็น สักแต่ว่าเห็น ได้ยิน สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่น สักแต่ว่าได้กลิ่น สัมผัส สักแต่ว่าสัมผัส รับรู้ สักแต่ว่ารับรู้ เมื่อเดินมรรคนี้ สุดท้าย ปลายทางคือวิมุตติ